สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ 28 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 6 มีนาคม 65 ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณโคจรอยู่ร่วมกับดาวอังคารคู่มิตรที่เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแล้วก็ดาวเจ้าเรือนวินาศอยู่ในภพสุภะและมีดาวเสาร์คู่ศัตรูที่โคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีอยู่ร่วมด้วย ส่วนในเรือนการงานภพที่ 10 ของคุณนะคะ มีดาวพฤหัสบดีโคจรได้องค์เกณฑ์ที่ดีทางโหราศาสตร์เป็นปัสสาวะเกณฑ์ค่ะ ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภมากเลยนะคะ และยังมีดาวอาทิตย์ค่ะที่เป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุที่เป็นคู่มิตรใหญ่ และดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน แล้วก็ดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรมาอยู่ร่วมด้วย ดาวพุธที่โคจรมาตรงนี้นะคะ ได้มาตรฐานเป็นเทวีโชคค่ะ ดังนั้นนะคะ หากคุณใช้คำพูดในการเจรจาพูดจาสุภาพรู้กาลเทศะพูดจาไพเราะอ่อนหวานก็จะนำสิ่งดีๆมาให้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ กลุ่มดาว 1 4 5 ที่ประกอบไปด้วยดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวพฤหัสบดีนั้น ที่โคจรอยู่ในเรือนการงานของคุณตอนนี้นะคะ เป็นกลุ่มดาวที่เด่นในเรื่องของการเรียนรู้วิชาการค่ะ ดังนั้นนะคะ หากคุณเปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในเรื่องของงาน หรือว่าคิดทำกิจการขยายกิจการ หรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆทำอะไรในช่วงนี้นะคะ จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ดีทั้งเรื่องชื่อเสียงในเรื่องของการงานและการเงินกับคุณค่ะ และหากว่าชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหางานอยู่ก็มีเกณฑ์จะได้งาน หรือว่ามีโอกาสที่ดีในเรื่องของงานเข้ามาด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดี ซึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและก็อยู่ในภพที่ 10 ที่ได้องค์เกณฑ์เป็นปัสสาวะเกณฑ์ตรงนั้นนะคะ ส่งผลให้ในเรื่องการเงินของคุณก็จะดีขึ้นกว่าช่วงก่อนๆมากค่ะ ปัญหากังวลใจต่างๆ ในเรื่องการเงินของคุณก็จะค่อยๆคลี่คลายลงไป การเงินของคุณจะคล่องตัวมากขึ้น คุณก็จะมีความรู้สึกสบายใจกับเรื่องการเงินมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวเจริญความรักของคุณมาโคจรอยู่ในภพสุภะอยู่ร่วมกับดาวศุกร์คู่มิตรแล้วก็ดาวเสาร์คู่วิบาก ส่งผลให้ในเรื่องความรักของคุณในสัปดาห์นี้ก็จะมีความสบายใจมากขึ้นในเรื่องของความรักค่ะ แต่คุณเองก็อย่าไปหาเรื่องหาราวให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักนะคะ อะไรที่มองข้ามไปได้ก็ขอให้มองข้ามไปค่ะ จะทำให้เกิดความสบายใจต่อทั้งสองฝ่ายค่ะ ส่วนคนที่ยังโสดก็มีโอกาสจะพบรักค่ะ พบคนที่ถูกใจและใครที่เคยคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วหายจากกันไม่ได้ติดต่อกันนะคะ ก็จะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณค่ะ ก็อยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ ว่าจะตัดสินใจอย่างไรค่ะ และในช่วงวันต่างๆ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ วันจันทร์จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานค่ะ การงานของคุณก็จะราบรื่นด้วย วันอังคารนะคะ คุณจะรู้สึกเหนื่อยล้ากับการทำงาน วันพุธและวันพฤหัสบดีนะคะ การเจรจาต่อรองต่างๆ จะได้รับความสำเร็จดีค่ะ วันศุกร์ให้ระวังการจิตตกในเรื่องของความรักนะคะ วันเสาร์และวันอาทิตย์จะมีความสบายใจขึ้นค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ